คุณวีนา มีอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ
วีนากระตุกยิ้มร้ายก่อนจะมองอัญญารินตั้งแต่หัวจรดเท้า
ดูคุณสนิทกับเจ้านายจังเลยนะคะ ดูเป็นอย่างนั้นเหรอคะ
ทั้งๆที่ความจริงแทบจะกินหัวกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ผู้หญิงคนนี้สายตาไม่ดีหรือเปล่า มองยังไงว่าเธอกับชาตรีสนิทสนมกัน
คุณชาตรีนี่ก็ใจดีจังเลยนะคะ กล้าเอาคนแบบคนมาทำงานด้วยเนี่ย
คิ้วเรียวกระตุกอีกครั้งเมื่อเห็นสายตาที่วีนามองมาที่เธออย่างเหยียดหยาม
คนแบบฉันมันทำไมเหรอ ก็อ้วนแถมเตี้ยอีก ขอโทษที่พูดตรงๆนะคะ แต่การทำงานน่ะภาพลักษณ์มันก็สำคัญ ถ้าฉันเป็นคุณชาตรีคงไม่เอาคนแบบคุณมาเป็นเลขาหรอกนะ ต้องคอยพาติดสอยห้อยตามไปทุกที่ ไม่เจริญหูเจริญตาเลย
อัญญารินกำหมัดแน่น
พูดขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษก็ได้นะคะ แต่ฉันก็เข้าใจคุณนะคะ ความคิดของคุณมันเป็นความคิดของมนุษย์ตั้งแต่ร้อยปีที่แล้ว แล้วล่ะค่ะ ส่วนเจ้านายฉันเขาเป็นคนสมัยใหม่ เขาเลยไม่มานั่งมองเหยียดใครแบบที่คุณทำ แล้วเรื่องเจริญหูเจริญตา ฉันก็ยอมรับนะคะว่าฉันอาจจะไม่ได้เอลเอสเท่าคุณแต่มีเยอะกว่าคุณเป็นสิบเท่าเลยค่ะ
อัญญารินมองไปที่หน้าอกแบนราบของวีนาที่ไม่ได้ครึ่งของเธอเลยสักนิด ก่อนจะเชิดหน้าดันหน้าอกอย่างคนเหนือกว่า คำพูดแค่นี้ยังคิดว่าจะทำร้ายเธอได้งั้นเหรอ วีนาน่ะ เด็กน้อยเกินไป คำแรงๆกว่านี้เธอก็เจอมาแล้ว
อี อีอ้วน พุงน้ำหน้าอกแบบแกมีหน้ามาพูดแบบนี้กับฉันงั้นเหรอ แล้วก็จะทำไม อีอกแบน
อัญญารินเท้าเอวเชิดหน้าสู้วีนา แต่ก่อนที่สถานการณ์จะแย่ไปกว่านี้ชาตรีก็เดินเข้ามาซะก่อน
คุณชาตรีช่วยวีนาด้วยค่ะ คุณอัญญารินเธอว่าวีนา
คิ้วเข้มถึงกับกระตุก